ซีดีธรรมบรรยายชุด หลักชาวพุทธ โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 7 สวดมนต์ก่อนนอนใช้บทไหนดี พูดคุยกับพระนวกะเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2551
ขอนิดหนึ่งคือ
ครับ
สำหรับคฤหัสถ์เนี่ยที่สวดมนต์ก่อนนอนนะครับ
ครับ
จะ พระคุณหลวงพ่อช่วยสอนได้ไหมครับว่า เขาควรจะสวดอะไรก่อนนอน แล้วควรจะ คือผมนึกถึงลูกๆของผมนะ ว่าจะไปสอนให้เขาสวดมนต์
โอ้
ทีนี้ เขาควรจะสวดอะไร
คืออันนี้ไม่ตายตัวหรอกครับ
บทไหน อ๋อเหรอครับ
ไม่ตายตัวเพราะว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาสวดกันมากๆใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะสวดมากๆอย่างนั้นสมัยนี้ไม่ค่อยไหว เพราะนั้นสมัยนี้ก็เลยในเมื่อสวดน้อยๆก็ต้องเลือกเอา จะไปจำกัดไปกำหนดอะไรอย่างสมัยก่อนนี่เป็นไปได้ยากแล้วนะเพราะนั้นเราก็เลย ต้องเปิดกว้างอยู่ที่ว่าเราต้องเอาวัตถุประสงค์จุดหมายเป็นหลัก ว่าเราสวดเพื่ออะไรล่ะ เนี่ย เพื่อให้จิตใจสบาย แล้วก็ มีความอบอุ่นใจเนี่ย มีความมั่นใจ แล้วก็ทำจิตใจให้เป็นกุศล แล้วก็เป็นส่วนเบื้องต้นที่ให้เด็กเนี่ย หนึ่งก็ได้ใกล้คุณพ่อคุณแม่มีจิตใจที่มาอยู่ในกุศลด้วยกันจิตใจมันจะได้มีเครื่องเชื่อมประสานที่ดี และชุ่มฉ่ำมีความร่มเย็นมีความรู้สึกเป็นสุข และน้อมใจเด็กเข้าสู่ กุศลเข้าสู่ธรรมะ แล้วก็เป็นโอกาสก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเอาเนื้อหาบทสวดนั้นมาเป็นจุด เริ่มในการที่จะสนทนามาอธิบายเข้าสู่ธรรมะนำเข้าสู่การศึกษาธรรมะด้วย นะได้ทั้งนั้นเลยฮะ ก็คือว่าเป็นสื่ออันหนึ่ง แต่ว่าสื่อแรกก็คือสื่อตัวเขาเองสื่อใจเขานั่นแหละ เป็นเครื่องนำใจเขาไปสู่ความสุขความรู้สึกอบอุ่นร่มเย็นสบายใจ นะ แล้วก็อย่างที่ว่าสื่อต่อมาก็คือกัลยาณมิตรพ่อแม่ก็มาใช้อีกเอาเป็นสื่อเพื่อจะนำ เด็กๆลูกๆเนี่ยเข้าสู่ธรรมะ ทั้งในทาง ในทางจิตใจก็อย่างที่ว่า อยู่ร่วมกันประสานใจด้วยบทสวดมนต์ที่ร่วมกันสวด ใจคอดีสบายประสานใจเป็นสื่อดีแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นสื่อในทางปัญญา ก็ใช้อธิบาย จะอธิบายอะไรก็ตอนนี้ได้โอกาสแล้วก็ถือโอกาสโยงไปหาเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวัน หรือลูกมีอะไรที่น่าจะแนะนำมีจุดอ่อนบกพร่องแทนที่เราจะบอกตรงๆเราก็อาศัยบทสวดหรือข้อความในสุภาษิต ในคาถาอะไรเนี่ยมาปรารภขึ้นนิดแล้วก็โยงไปหาสิ่งที่ลูกทำเพื่อนำเขา ให้เขา แก้ไขตัวเขาด้วยเลยโดยไม่รู้ตัว <laughs> ไม่ต้องรู้ตัวละ เป็นวิธีการที่ท่านเรียกว่าอุบายแต่เป็นอุบายที่เป็นกุศลนะฮะ เรียกว่ากุศโลบายกันแหละนะเนี่ยอันนี้จะดีมากคืออย่าไปแค่สวดกันเฉยๆ เป็นโอกาสด้วยพอสวดแล้วก็สวดเสร็จแล้วนะ เนี่ยเอาวันนี้เอาบทเนี้ยตรงเนี้ยนี่ท่านพูดว่าอย่างนี้เนี่ยหรือแม้แต่เอามาแปลสักนิดหน่อยเนี่ยในนี้บทนี้มีคำนี้นะ คำนี้ท่านแปลว่าอย่างนั้นงั้นนะ แม้แต่คำเดียวก็สามารถเอามาเป็นสื่อได้พอแปลแล้วก็โยงไปหา กิจกรรม ในชีวิตประจำวันพฤติกรรมของเด็กของคนอะไรต่ออะไรที่เราจะชี้แนะนำ แล้วก็โยงไปก็พูดไป ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษา สิ่งที่ดีงามเป็นการศึกษาสำคัญนะในบ้านเนี่ยได้ประโยชน์มาก แล้วก็บางทีก็เลยถือโอกาสถ้ามีความรู้เรื่อง ในทางพระศาสนามากเช่นรู้ชาดกใช่ไหม ก็เป็นโอกาสเลยมาสวดมนต์กันแล้วจบแล้วก็เอาละทีนี้ เนี่ยจากเรื่องของ ธรรมะบทสวดคาถานี้โยงไปหาชาดกเล่าชาดกให้ฟัง นะแต่เด็กเล็กๆลูกเล็กๆก็เล่าเรื่องสนุกสนุกลิงเฝ้าสวนบ้างลิงหลอกจระเข้บ้างอะไรอย่างนี้นะชาดกก็สนุก เด็กก็สนุกด้วยนะก็มีความสุข ได้ความอบอุ่นในครอบครัวที่มันจะประทับใจไปนานเลยเนี่ยครอบครัวสมัยโบราณได้อันนี้แหละครับ เป็นเครื่องเชื่อมโยง ทำให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข แล้วก็ เป็นสิ่งประสานใจไว้ประทับใจเด็กไว้จนกระทั่งเด็กโต เด็กโตไปก็ระลึกถึงพ่อแม่ระลึกถึงคำสอนไปด้วยระลึกถึงพระศาสนา มาได้กันหมดปกติสิ่งเหล่านี้โยงกันหมดนะ เพราะว่าพ่อแม่ เป็นผู้นำเด็กเข้าสู่ธรรมะ เข้าสู่พระรัตนตรัย พอนึกถึงพระรัตนตรัยก็นึกถึงพ่อแม่ด้วย พอนึกถึงพ่อแม่ก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วย นึกถึงธรรมะอะไรนึกถึงคำสอนของท่านนึกถึงคำสอนของท่านมาจากพระศาสนาโยงไปหาพระศาสนาเอง นี่คนสมัยก่อนก็ใช้พวกเนี้ย อ้าวทางคำพูดวาจาก็อย่างนี้นะบทสวดคาถาอะไรแต่อะไรให้คาถากันไป เด็กก็จำแม่นนะ เราก็อาจจะให้คาถาที่ดีๆเลือกเอาให้เด็กท่อง หรือให้เลือกก็ได้อ้าวหนู ชอบคาถาไหนเลือกกัน คนนี้ก็ชอบคาถานั้นคนนี้ก็ชอบคาถานี้เอ้า เลือกเอาแล้วแต่ใครชอบไหนเนี่ย แล้วก็พอเลือก ก็พอเข้าใจคำแปลแล้วเนี่ยทีนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาวันนี้จะอธิบายคาถานี้ให้ฟังสำหรับลูกคนนี้แล้วคนอื่นก็ฟังด้วยนะ พออีกวันหนึ่งก็อธิบายคาถาหนึ่ง ถ้ารู้ชาดกก็เอาคาชาดกมาประกอบ นี่ก็เรียกว่าสื่อทางวาจา แล้วก็เขาสื่ออย่างเขาสื่อทางวัตถุสมัยโบราณเนี่ย เขาไม่เรียกวัตถุมงคลในคำว่าวัตถุมงคลนี้เพิ่งเกิดไม่กี่ปี สมัยก่อนไม่มีใช้ นี่ก็พระเครื่องก็เป็นคำกล่าว ก็พระผมเคยเล่าแล้วมั้งที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คือ สิ่งเหล่านี้ ที่เราเรียกว่าวัตถุมงคลก็ตามพระเครื่องอะไรเนี่ยนะ หนึ่งมันไม่มีความหมายเชิงพาณิชย์เลย ไม่มีเลยเป็นของให้เปล่ากัน สองก็ความหมายทางที่เอามา เป็นว่าขลัง อย่าง พระโน่นพระนี่อะไรต่ออะไรเนี่ยมันแทบจะไม่มี ความนิยมในเรื่องหลวงพ่อหลวงปู่โดยตรงกับมีมากกว่า องค์นั้นขลังองค์นี้อะไรนะเก่งอะไรเงี้ย ทีนี้พระเครื่องนี้แต่ก่อนโบราณเขาสร้างยังไง พระเครื่องอย่างองค์เล็กๆเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเขาสร้างทีหนึ่งเป็นปริมาณมากมายนะ แล้วก็ใส่เจดีย์เขาเรียกว่าใส่กรุไว้ เยอะมหาศาลเลยครับ เขาบรรจุไว้ทำไมเขาบรรจุไว้ด้วยหวังว่าในการภายหน้า พระพุทธศาสนาก็เป็นไปตามหลักอนิจจังไม่เที่ยงก็พระพุทธศาสนาก็อาจจะสูญสิ้นหมดไป แล้วก็กรุนี้แตกออกมาก็จะได้เป็นเครื่องประกาศเป็นเครื่องบอกบ่งว่าที่นี่พระพุทธศาสนาเคยเจริญมา คนโบราณเขาก็เอาพระเนี่ยใส่กรุ ทำพระเยอะหมดเลยใส่กรุไว้ ต่อมาก็ นานก็จะหลายร้อยปี เจดีย์อะไรต่างๆมันก็ ผุพัง กรุแตก กรุแตกก็เห็นข้างในที่มีพระอยู่ เนี่ย สมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ถือแบบสมัยนี้ ผมก็รู้จากหลวงพ่อที่วัดบางกลางที่ผมบวชกับท่านน่ะ ตอนนั้น โอ้ท่านก็ เก่าแก่เยอะแยะแล้วนะนี่ถ้าอยู่ถึงเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็100 ปีไปนานแล้วนะ ทีนี้ ตอนที่ท่านอยู่บวชเนี่ยท่านก็เล่า พอที่วัดบางกลางนั้นมีกรุแตกตอนที่ผมบวชเณรเนี่ย ก็มีกรุที่แตกจนกระทั่งเขาเอาพระไปเกือบหมดแหละ กรุโน้นกรุนี้สองสามกรุ นี้กรุหนึ่งเนี่ยยังมีก้นกรุยังมีพระวัดบางกลาง แตกแตกหักหักเหลือแต่แตกหักหักเท่านั้น แล้วก็พวกเด็กบ้างเณรบ้างพระบ้างก็เอาลงไปก้นกรุเราก็ลงกันนะลึกลงไปนะนกกันในดินเนี่ย เห็นปากอยู่เสมอดินเนี่ยแต่ลึกลงไปข้างล่างเยอะ โอ้แสดงว่ามากมายเหลือเกินเนี่ยก็จะเต็มกรุ เราก็ลงไปแล้วก็ไป หากันดูเพื่อจะได้พระองค์ดีๆบ้างเนี่ย นี่เนี่ยนี่ก็คือว่าเป็นของเก่ากรุแตก นี่หลวงพ่อท่านก็เล่าบอกว่าเนี่ยกรุวัดบางกลางที่แตกเนี่ย สมัยท่านยังเด็กๆท่านก็อยู่วัดเด็กวัดก็เล่นสนุกกัน วิธีเล่นสนุกก็ต่างๆเลยนะอันหนึ่งก็คือว่า หน้าวัดมีแม่น้ำนี่ก็เด็กก็เอ๊ะจะทำไงดีเห็นพระเครื่องในกรุนี่เยอะดีนะ เอาก้อนดินหา ก้อนอิฐมาขว้างเล่นนี่มันยากกว่า พระในกรุนี่พร้อมอยู่แล้วขนาดพอดีเลย แล้วมากมายไม่รู้กี่พันใช่ไหม ก็เลยเด็กพวกนี้ก็ไปเอาพระในกรุเนี่ยกอบกันมาแล้วก็มาริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็ขว้างแข่งกัน อ้าวใครจะขว้างได้ไกลกว่ากัน เนี่ยหลวงพ่อบอกสมัยท่านเด็กท่านก็ทำเนี่ย ก็คือไปเอาพระในกรุ แล้วก็มาริมแม่น้ำแล้วก็มาขว้างแข่งกันสนุกกันอย่างเงี้ยนะ นี่พอรู้อย่างนี้ พวกคนวัดพระใหม่อะไรสมัยหลังๆเนี่ย น้ำในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะหน้าแล้งมันก็ลดมากใช่ไหม เนี่ย พอลดมากตลิ่งมันยาวยื่นไปเนี่ยก็ไปเดินริมตลิ่งกันหาพระที่รุ่นหลวงพ่อเนี่ยเคยเอามาขว้างเล่นกันมาเด็กๆผมยังไปได้องค์หนึ่งเลย นะเดินริมตลิ่งเนี่ย ชายแม่น้ำได้เกือบเต็มองค์เลย นี่อย่างนี้ต้น ก็หมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขา ไม่ได้มานึกอะไรมากพระวัดบ้านกลางสมัยหลังนี่มาเช่าก็เป็นหมื่นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ สมัยนั้นเขากลายเป็นว่าเด็กเล่นสนุกไปเลย นะ เนี่ยให้เข้าใจ คือมันค่อยๆวิวัฒนาการมา ว่า ถ้าว่ามี การที่ว่ามีพระในกลุ่มากทีนี้บางกลุ่เนี่ยนะมีพระขนาดใหญ่บางขนาดเล็กบางสวยงามมากบางอะไรบาง นี่ก็ญาติโยมมาวัดเนี่ย ก็ใครๆก็บางสมัยหลังมีพระในกลุ่ที่แตกก็เหลือน้อยลงไปก็อยากจะได้องค์สวยๆไปไว้บ้าน นี่ก็เอาเลือกเอาเองต่อมาชักน้อยลงตอนนี้พระชักเอาละ เหลือน้อยลงก็ พระก็เป็นผู้เก็บรักษาเองละ ทีนี้เห็นว่าญาติโยมคนไหนเป็นคนดีมีศรัทธาก็ให้คนนั้น ใช่ไหม ต่อมาก็มีผู้ทำบุญ เห็นว่าคนไหนทำบุญ มากๆแล้วก็ ให้ของที่ระลึกให้พระองค์ใหญ่องค์สวย นะทำบุญน้อยหน่อยก็ให้องค์ที่เล็กๆนะ ไม่ค่อยสวยหรือว่าดาดพื้นๆนะองค์ที่หายากก็ให้คนที่ถวายบำรุงวัดมากโดยที่ว่าไม่ได้นึกในแง่ตอบ เป็นว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ว่าเขามาเพราะอันนั้นไม่ใช่เขามาทำบุญเขาเองอยู่แล้วนะ แล้วก็พระก็เห็นว่าไหนๆมีอยู่แล้วก็จะต้องให้ต้องแจกกันอยู่แล้วก็แจกคนมีศรัทธาจะดีกว่า ก็เขาแสดงสัญญาณมาว่าเขาศรัทธามากเราก็ให้ของที่มีค่ามากอะไรเงี้ยตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ ให้ไปให้ไป ต่อมาคนชักติดใจไปวัดแล้วได้ อะไรพระมาบ้างอะไรบ้างเอาต่อไปพระในกรุหมด เอาแล้วทีนี้รุ่นโบราณตอนหลังๆนี่พระในกรุแทบไม่มีแล้วครับ เป็นแทบจะหมดยุคเลยนะพระในกรุแตก เอาแล้วทีนี้ทำไงล่ะคนชักเกิดอยากได้พระ พระก็ทำใหม่สิทีนี้เอาแบบ เอาพระองค์เก่ามาทำแบบ แล้วก็ ทำพิมพ์พระใหม่ขึ้นมา คราวนี้แหละครับมันเริ่มที่จะวิวัฒนาการ ให้คนมีศรัทธาต่อมามันชักว่า คนอยากจะได้พระก็เลยไปทำบุญที่วัดนี่กลายเป็นว่าคนที่จะไป ทำบุญเนี่ยมีเจตนาขึ้นมาแล้วแต่ก่อนนี้ทำบุญก็ไปทำใช่ไหมได้มานั่นเป็นเรื่องของพระให้ ต่อมาตัวเองชักอยากจะได้พระจึงไปทำบุญ ก็เอาเงินไปถวาย ต่อมาก็เลยนี่แหละเห็นเขาชัดแล้วใช่ไหมต่อมามันก็กลายเป็นเรื่องเหมือนกับตอบแทน ต่อมามันกลายเป็นเรื่องพาณิชย์ไปเลยแต่เลยไปกันใหญ่เลย นี่ความหมายก็เพี้ยนหมด นี่สมัยโบราณเนี่ยเอาทีนี้ว่าถึง การใช้วัตถุแบบนี้เป็นสื่อ ก็คือว่า เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็ได้พระมาอย่างนี้ อยู่ที่บ้านก็มีไว้ประจำ นะก็เคารพในพระรัตนตรัยว่าท่านคุ้มครอง นะอวยชัยให้พรมีไว้ประจำตัว นี่ก็รักลูกรักหลาน ลูกหลานโตขึ้นมาจะมีครอบครัวหรือจะไปทำหากินต่างถิ่นเอาละ พ่อแม่ก็เขามาลาแล้วรักลูกมาก พระนี่เป็นสิ่งที่มีค่าเคารพนับถือบูชา แล้วก็มีความหมายถึงรู้สึกว่าคุ้มครอง ให้ปลอดภัยด้วยความรักลูกก็อยากให้ลูกได้ มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยด้วย ก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดก็ให้พระ ซึ่งบางทีก็ รักษาไว้ตลอดชีวิตเนี่ย อ้าวก็บอกลูกว่านี่นะลูก ต่อลูกจะอยู่ไปไกลต่างถิ่นเนี่ยนะพ่อก็ ขอมอบพระเนี่ยให้ พระนี่นะคุณปู่ให้มาเอาละสิเนี่ยก็แบบเดียวกันคุณปู่ก็ให้ลูก ให้พ่อไว้ หรือว่าบางท่านก็บอกเนี่ยอุปัชฌาย์ของ พ่อให้ไว้หรืออุปัชฌาย์ให้คุณปู่คุณปู่ไม่พ่ออีกทีหนึ่ง โอ้โยงกันเป็นสายเลยเนี่ยบอกรักษากันมาเหลือเกินนะ เนี่ย เพราะความรักลูกเนี่ยอยากจะให้ลูกมีความสุขความเจริญขอมอบพระนี่ให้ ลูกรักษาไว้ให้ดีนะ แล้วก็ตั้งใจทำหากินประพฤติตัวให้ดีนะ ก็สั่งลูกอย่างนี้ นี่พระนี่ก็กลายเป็นสื่อเครื่องระลึกถึง พระคุณของพ่อแม่ไปถึงปู่ย่าตายาย นะแล้วก็โยงไปหาความดีเพราะสิ่งที่ ท่านให้มาพร้อมกับพระนี่ก็คือคำสอน ใช่ไหมก็ให้ลึกไว้นึกถึงพระเนี่ยนึกถึงคำสอน ของพ่อแม่ที่โยงไปหาคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องดีงามหมดเลยเพราะฉะนั้นพระเนี่ยนะ องค์หนึ่งเนี่ยที่มีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วเขาไม่ได้มีกันมากมายใช่ไหม ก็เอามาก็นึกถึงพระเห็นพระนี่ ก็เป็นสื่อทางใจที่โยงไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายอุปัชฌาย์อาจารย์โยงไปหาพระพุทธเจ้าคำสอนของพระองค์พระธรรมคำแนะนำอย่างอุปัชฌาย์ก็แบบเดียวกัน ลูกศิษย์นี้ ใกล้ชิดมากเห็นว่าประพฤติดีไม่ให้ง่ายๆหรอกครับสมัยก่อนท่านให้แต่ว่าท่านก็ไม่ให้ง่าย แล้วลูกศิษย์คนนี้ดี มีความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร จิตใจดีงามเอ้าเขาจะไปอยู่ห่างไกลก็อย่างที่ว่าก็มอบพระนี่ให้สั่งสอน บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ถ้าทำงั้นแล้วพระไม่คุ้มครองรักษาให้ประพฤติตัวดีๆอย่างนี้ แล้วก็มอบให้ไป ฉะนั้นพระเนี่ยเป็นวัตถุ ที่มีความหมายสื่อนามธรรมคุณค่าทางจิตใจความรัก และก็คุณความดีทั้งหลายมากมายเลย นี่แหละครับเนี่ยถ้าได้อย่างนี้แหละเป็นวิเศษเลยคือความหมายแท้แท้ดั้งเดิมของท่าน เดี๋ยวนี้มันหมดความหมายเลยมันกลายเป็นว่า เป็นอะไร เป็นอะไรครับ เป็นวัตถุพาณิชย์ไปนะ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ซื้อได้ด้วยเงิน <laughs> อะไรไปอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหม ก็น่ากลัว เนี่ยมันก็เห็นความเสื่อมอันหนึ่งเลยนะ แม้แต่เรื่องอย่างนี้ก็เสื่อมไม่ต้องไปพูดถึงอะไรหรอก เรานึกอันนี้ก็ถ้าเราฟื้นขึ้นมาได้ก็เป็นประโยชน์มากอย่าไปดูถูกพระเครื่องพระอะไรหรอกดีเป็นของที่แต่ต้องใช้ให้เป็น เพราะว่า คนที่เริ่มศึกษาโดยเฉพาะเด็กเนี่ยเขาจะมาเข้าถึงธรรมะได้ทันทีเป็นไปไม่ได้ ยิ่งเป็นเรื่องนามธรรมนี่ไม่สนใจแล้วฟังก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่อยากฟังด้วย แต่พอมีวัตถุมาใช่ไหม ก็เป็นสื่อหนึ่งก็ใจชอบ เห็นสวยเห็นงามอะไรต่ออะไร รู้สึกมีค่าอยากจะรักษาไว้ ก็โยงไปหา ธรรมะความดีงาม ก็เป็นอนุสรณ์เป็นเครื่องเตือนใจระลึกอย่างหนึ่งเลยแต่ระลึกในแง่ที่ว่าเอาวัตถุมาใช้ เพราะความหมายพระรัตนตรัยก็เป็นสรณะเป็นเครื่องระลึกอยู่แล้วนี่ แล้วเอานี้ระลึกเอาวัตถุมาเตือนใจระลึกอีกชั้นหนึ่งเลย ฉะนั้นก็ใช้ให้เป็น เอาละครับตกลงว่านี่ผมพูดยืดยาดเลยเถิดไปและออกไปถึงพระเครื่องเลยนะเอาไม่เป็นไรก็กลับมาที่ว่าเรื่องสวดมนต์ สวดมนต์ก็แปลว่าเลือกเอาบทที่ว่า หนึ่งก็คือเด็กเขา ไม่หนักนัก แล้วก็ถ้าหากว่ามีทางให้เขาเลือกได้ เช่นว่าได้ศึกษามีความหมายอย่างนี้แล้วก็มี แล้วก็รู้สึกว่าท่องแล้วถูกปากเขา อะไรเนี่ยนะ เราเลือกมาทีแล้วนี่ให้แกเลือกอีกที ก็เลือกเอานะ แล้วก็ถ้าเป็นว่าจะสวดพร้อมกันก็ให้เลือกคนนี้เลือกอันหนึ่งคนนี้เลือกหนึ่งเรากะไว้นี่ว่าต้องมีเท่านั้นบท แล้วก็มารวมกันใช่ไหมแล้วก็สวดด้วยกันนะ
หลวงพ่อช่วยแนะบทได้ไหมครับว่า บทที่เป็นหลัก
ก็บทที่ควรสวดประจำก็มงคลสูตรเนี่ยเพราะว่าได้มงคลนี่คลุมหมดเลยใช่ไหม
สำคัญ
ความหมายนี่คลุมหมดเลยมงคลเนี่ยใช่ไหม สิ่งดีงามความสุขความเจริญพลั่งพร้อมหมดเลย แล้วเสร็จแล้วก็ความหมายได้ทันทีเลย ข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาในมงคลสูตรนี่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยถึงจุดหมายเลยใช่ไหม เริ่มแต่อยู่เป็นคฤหัสถ์เสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ก็ได้และไม่คบพาลคบบัณฑิตบูชาคนควรบูชายกย่องนับถือคนที่ควรยกย่องนับถือนี่เป็นอุดมมงคล แล้วก็ว่าไปอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมคบหาคนดีอะไรพวกเนี้ย ว่าไปเรื่อยเนี่ยตั้งตัวไว้ชอบ เนี่ยทำบุญเตรียมไว้แต่ก่อนอะไรเนี้ย เนี่ยก็เรื่อยไปนะฮะแล้วมงคลสูตรนี่สามารถอธิบายได้ด้วยถ้าคุณพ่อ ได้ศึกษาไว้ดีใช่ไหมก็ปรารภอันนี้แหละครับอธิบายไปทีละนิดละนิดวันละหน่อย ก็ได้ธรรมะไปด้วยได้บทสวดไปด้วยได้บรรยากาศไปด้วยได้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกที่ดีงาม มีเครื่องยึดใจกันไว้ ทำให้ระลึกถึงแต่บุญกุศล พอระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ใจก็เป็นกุศลทันทีนึกถึงสิ่งที่ดีงาม เนี่ยเราผูกใจไว้ทีเดียวเลยนะประสานใจไว้กับครอบครัวกับพระศาสนาพระรัตนตรัยโยงกันหมดเลยแล้วก็ได้ความประพฤติเครื่องนำทางชีวิตไปด้วย ก็เอามงคลสูตรนี่เป็นหลักอันหนึ่ง เพราะคนตอนหลังนี่เป็นเน้นในแง่แต่เอาขลังศักดิ์สิทธิ์กันมากเช่นอย่าเอาอะไรคาถาชินบัญชร อันนั้นก็ไปมุ่งที่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์จะขลังจะช่วยอะไรใช่ไหม ก็ไปมองในแง่ว่า พระสาวกองค์นั้นพระสารีบุตรมาอยู่ที่นี่พระโมคคัลลาไปอยู่ที่นั่นไปอยู่หน้าผากไปอยู่ที่หูไปอยู่ที่แก้มไปอยู่ที่ปากองค์นั้นไปอยู่ที่นั่นที่นั่น ก็ดีหรอกแต่ว่าไม่ค่อยได้ธรรมะอะไรเลย คนเก่าโบราณกว่าเนี่ยเขาก็เลือกดีใช่ไหมชินบัญชรเนี่ยมันเลือกทีหลัง มงคลสูตรนี่เขาเลือกไว้ตั้งนานนี้แล้ว แน่ดีท่านเลือกไว้เขาแน่จริงๆเลย เลือกไว้มีความรู้จริงๆนะเอามงคลสูตรเป็นหลักทีนี้ก็อื่นก็เอาสิครับเลือกเอาเช่นกรณียเมตตสูตรนี่ก็เป็นเรื่องของความเมตตากรุณา บทหลักนี่ก็มีมงคลสูตร นะมงคลสูตรว่าได้มงคล แล้วรัตนสูตรรัตนสูตรเนี่ยจะเดิมคือตัวอันแรกรัตนปริต มงคลสูตรนี่ แต่เดิมมา ไม่มีการเรียกว่าปริตเลยทั้งๆที่มาจัดอยู่ในชุด7ตำนาน12ตำนานนำเลยเพราะเดิมไม่ได้อยู่ในชุดปริตที่ผมบอกแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันแต่เป็นการให้เกิดมงคล ซึ่งเป็นเรื่องกว้างกว่าและเป็นฝ่ายบวก ในท่านใช้คำว่ามงคลมันอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องมีคำว่าปริต นี้ตอนหลังนี่เริ่มมีคนเดี๋ยวอยู่ในชุดปริตนี่น่าจะเรียกปริตด้วยชักมีการเรียกปริต ที่จริงไม่ถูก มงคลสูตรเดิมมาไม่มีการเรียกว่าปริตอยู่ในชุดพระปริตมีอยู่ในชุด7ตำนานแล้วก็จริงแต่ไม่เรียกปริต มงคลสูตรยังเรียกมงคลสูตร แล้วพระสูตรใดที่มาจากพระไตรปิฎกสวดเต็มสูตรก็ไม่เรียกปริต ต่อเมื่อตัดเอาบางตอนจึงเรียกว่าปริต ก็ สวดตัดมาตอนที่ต้องการก็เรียกปริตไปนะ แต่ตอนหลังนี่ก็เรียกปนๆกันไปแล้วนะ แต่เอาไปว่าถ้าคงหลักเดิมนี่มงคลสูตรก็เป็นมงคลสูตรก็เป็นหลักไว้นำเลย แล้วก็รัตนสูตรมาเป็นรัตนปริต อันนี้จะว่าด้วยพระคุณของพระรัตนตรัย รัตนสูตรนี่ก็คือเรื่องรัตนะ ไตรรัตน์ ก็จะเป็นเรื่องพระคุณของพระรัตนตรัยแล้วในคาถานี้ก็จะอธิบายความหมายของความเป็นรัตนะสิ่งมีค่า ว่าพระพุทธเจ้าเป็นรัตนะอย่างไร แล้วก็โยงมาหาว่าสิ่งนี้ดีงามประเสริฐ ก็เลยทำให้เกิดกำลังใจทำให้เหมือนกับเป็นเครื่องคุ้มครองอะไรต่ออะไรนะ ก็บอกเอเตนะสัจวัชเชนะ แล้วก็สุวัติโหตุเนี่ยจงความสวัสดีจงมี ก็ให้เกิดความสวัสดีความสวัสดีมันก็กว้างใช่ไหม ความมั่นคงปลอดภัย เนี่ย ทีนี้แบบเนี้ยจะไม่เหมือนกับคาถายุคหลังๆมันจะมีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่อันนี้ไม่มี ยุคเดิมเนี่ยจะไม่มีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่โยลาภผลอะไรต่ออะไร คือพวกบทสวดของพุทธศาสนาดั้งเดิมเป็นปริตเลย มุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันเท่านั้น ส่วนคุณจะได้อะไรนั้นขอให้ทำเอาแต่บทปริตนี้ก็คือมาทำให้เกิดความมั่นคงปลอดภัย เพราะคนเนี่ยพื้นฐานก็คือว่า แม้จะตั้งตนในทางที่ถูกต้องแล้วจะทำการทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร แต่มันมีความรู้สึกหวาดหวั่นพลั้นใจ ไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันทำให้เกิด ความระแวงหวาดทำอะไรก็ไม่เต็มที่ นั้นท่านก็เลยให้จุดเนี้ย คือพุทธศาสนาจะไม่เอื้อมไปที่ให้อ้อนวอนให้ได้สิ่งนั้น แต่ให้ในแง่ของ ความมั่นคงปลอดภัย เพราะว่าจิตใจได้อันนี้ พอได้ปริต เกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยว่าเราไม่ต้องไปหวาดระแวงจะทำอะไรตั้งใจทำเลย ตอนนี้แหละมันก็สนับสนุนการกระทำเพราะนั้นปริตของท่านนี่สนับสนุนกรรม สนับสนุนการกระทำเพราะมันทำให้ทำด้วยความมั่นใจทำจริงทำจังเลย แต่ถ้าเลยไปอ้อนวอนตอนนี้ฉันไม่ต้องทำแล้วรอให้ท่านบันดาลให้ตอนนี้ผิดหลักแล้ว นั้นปริตในทางพุทธศาสนาบทสวดนะท่านจึงเน้นไปอยู่แค่คุ้มครองป้องกันให้ได้ความมั่นคงปลอดภัย มีคำว่าสุขสวัสดี อย่างมากก็ให้มีสุขอะไรพวกนี้นะ ก็จะได้หนุนการกระทำเราเพียรพยายามเราก็ไม่หวาดหวั่นอะไรและตั้งหน้าตั้งตาทำเต็มที่นี่เนี่ย ทำกิจทำหน้าที่ก็จะไม่พลาดแต่นี้ถ้าไปเลยเถิดไปก็ไป ขอให้ท่านบันดาลโน่นให้บันดาลนี่ให้ตอนนี้แหละครับ ขอให้ ได้ผลดลบันดาลโดยไม่ต้องทำจบเลยตอนนี้ก็สลายหลักกรรมเลย หลักกรรมก็ไปเลยไม่อยู่กับกรรมแล้วการกระทำไม่เอา เสียเลยผิดหลักพุทธศาสนาเพราะนั้นแม้แต่บทสวดก็ต้องเข้าใจนี่นะ บทสวดในพุทธศาสนาแม้แต่ที่เป็นเรื่องในทางที่เราถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันความรู้สึกสวัสดีปลอดภัยมั่นคง มั่นใจ แล้วทำอะไรได้เต็มที่ ไม่ใช่ไปให้ หวังผลดลบันดาลนะ เอาละครับก็มาถึงที่ ท่านถามอีกอันเอ๊ะเดี๋ยวนี้อันนี้จบยังเนี่ยใช้ได้นะฮะเอาละครับเลือกนี่ก็ไปลองเลือกดูเอาเดี๋ยวผมพูดอีกนิดหนึ่งก็ เดี๋ยวเมื่อกี้พูดค้างไว้นิดหนึ่ง นิมนต์นะแต่ว่าขอเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าพระสูตรหรือปริตที่เป็นหลักอยู่เนี่ย หนึ่งก็มงคลสูตรใช่ไหมสองรัตนสูตรที่ว่าด้วยพระรัตนตรัย และก็สามเมตตสูตรก็เรียกกันว่ากรณียเมตตสูตรชื่อเต็มว่ากรณียเมตตสูตรเรียกสั้นๆว่าเมตตสูตรนะ หรือเรียกว่าเมตตาปริตมาเป็นปริตอันนี้จะเป็นบทแผ่เมตตานะเรียกว่าเมตตาสากลจริงๆแผ่เมตตาให้แก่ หมดเลยไม่มี ใครเว้นนะ อันนี้ก็เป็นสูตรหลัก แล้วก็เลยไปจากนี้ก็ จะไปมีพวกโพชฌังค ปริตก็ได้โพชฌงค์ก็เป็นพระสูตรคำสอนเลย นะเป็นหลักของ เรื่องของการปฏิบัติชั้นสูงแต่ว่า เราถือเรื่องใน เรื่องเดิมในคัมภีร์ว่า เกิดจากตอนที่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธให้พระมาสวดให้พระองค์สดับหรือว่าพระ สาวกบางองค์อาพาธแล้วก็พระพุทธเจ้าไปสาธยายให้ฟังแล้วท่านหายป่วยเราก็เลยเอามาเป็นบทสวดมนต์สำหรับ หายโรค ให้หายอาพาธ คล้ายๆเป็นนิมิต แต่ว่าแล้วก็จะได้เป็นโอกาสให้สอนทบทวนธรรมะไปด้วยนะ